สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเก็บเห็ดเนาะค่ะ อันนี้เป็นเห็ดยูคาเนาะค่ะ ต้นยูคานะคะ อยู่ใต้ต้นยูคา ยามฝนนี่ก็สิมีเห็ดออกเนาะค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสียได้ค่ะ เก็บเห็ดนี่ก็ได้ มันสิดอกน้อยๆเนาะค่ะ ดอกมันก็สิสีคือกับใบนี่ล่ะเนาะ นี่เฮาพ้อแล้วเนาะค่ะ ดอกหนึ่งนี่นะคะ เนี่ยนะคะ ดอกน้อยๆเนี่ย นี่นะคะ เห็ดยูคาเนาะค่ะ เป็นนำต้นนี้เนาะค่ะ ต้องได้ตาดีๆเด้นะคะ เนี่ย ออกนำขี้ดินเนาะค่ะ ดอกน้อยๆนี่นะคะ สีเพิ่นสิคือใบไม้นี่ อันใบยูคาหล่นลงมานี่ล่ะเนาะ คนก็มาหาหลายหลาย ก็เลยบ่ค่อยอยากมีเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ ต้องเบิ่งคักๆเนาะค่ะ ส่วนมากมันสิขึ้นนำโคนต้นยูคานี่ล่ะนะคะ สีมันคือกันเลยเนาะ กับใบยูคาที่หล่น หรือว่าก้อนขี้หิน สิออกยามฝนเนาะค่ะ สิพอแกงอยู่บ่เนาะ <laughs> เพิ่งได้สามดอกนี่น้อย คนก็มาหาคู่มื้อเนาะ ลองมาเบิ่งเงานี่ดู มีอยู่บ่ มีบ่ มีบ่ ตาก็บ่อยากดีปานใดเด้เนาะ คือกันกะดอก โอ้ นี่พ้อแล้วค่ะ พ้อแล้วดอกหนึ่ง เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกบักใหญ่ ดอกนี่ เนี่ยค่ะ เสร็จละ เจอแล้วนะคะ สีคือกันเลยกับขี้ดิน เนี่ย นี่ค่ะ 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 นี่ นี่ เนี่ยค่ะ ดอกน้อยๆ ลางเทื่อเพิ่นก็เกิดขึ้นอยู่นำโคนแบบนี้เด้ นี่ค่ะ เกิดในโคนคักนะนี่ แม่นอยู่บ่ โอ้ เนี่ยนะคะ คันได้หลายก็สิเอาไปแกงเนาะค่ะ เบิ่งเหง้านี่ดู มีอยู่บ่ คันได้หลายก็สิเอาไปแกงเนาะ เดี๋ยวจั่งสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อค่ะ คลิปต่อไป คันได้หลายสิลงคลิปต่อไปเนาะค่ะ แกงเห็ดยูคาเนาะค่ะ